ถึงแล้วนะครับที่สวนของลูกค้านะครับ ที่บ้านคำบอนนะครับตำบลบ้านใต้นะครับ อำเภอสว่างแดนดินครับผม จังหวัดสกลนครครับ
สวัสดีครับดูดีการเกษตร คลิปนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมส่งรถพรวนดินสาดดินยกล่องยี่ห้อดีเวอร์รุ่น เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ทั้งหมดนะครับในวันนี้ที่เราจะออกไปอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด คันด้วยกัน จะแบ่งเป็น สอง ทีม ทีมที่หนึ่งนะครับจะไปเส้นหนองคาย อุดรธานี สกลนครนะครับ ทีมที่สองไปสกลนคร นครพนมนะครับ แล้วก็ห้อยท้ายอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทีมที่หนึ่งนะครับ จะไปเครื่องแรกนะครับ คันแรกอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เครื่องที่สองอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เครื่องที่สามอยู่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีเช่นกันนะครับ เครื่องที่สี่นะครับ อยู่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี คันที่ห้า อยู่ที่อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย เครื่องที่หก เครื่องสุดท้ายนะครับของรายนี้ก็จะอยู่ที่ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ลายนี้ครับมีหกคัน หกที่นะครับ ส่วนทีมที่สองนะครับ มีทั้งหมด ห้า คันด้วยกันนะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่สอง อยู่อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร เครื่องที่สาม อยู่อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร เครื่องที่สี่ อยู่อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร เครื่องที่ห้า เครื่องสุดท้ายของลายนี้นะครับ อยู่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนคลิปในการทำงานส่งแต่ละที่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะแปะไว้ข้างหลังคลิปนี้นะครับ ส่วนทีมที่สองจะมีคลิปแยกต่างหากกับทีมที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ